ถ้าเป้าหมายชกมวยคือเป็นที่ยอมรับ แต่ถ้าความฝันเนี่ย เอาจริงๆ ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย ผมคิดว่ามันมีอันเดียวเลยคือคืออยากเป็นคนไทย ผมเป็นคนไร้บ้าน ฝรั่งเศสก็ไม่ใช่ผมออกจากประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่ สิบ ขวบ จนตอนนี้ สามสิบ ก็คืออยู่ไทยมานานกว่า เวลาคนต่างชาติมองผม เขาไม่ได้มองว่าผมเป็นคนฝรั่งเศสนะเขามองว่านี่คืออ๋อคนนี้คือคนไทยคือตัวแทนของไทย แต่ว่าชีวิตทุกอย่างที่มีจนถึงทุกวันนี้มันเป็นเพราะประเทศไทย มันจะไม่ใช่เพราะอย่างอื่นเลย ถึงแม้ว่าจะต้องผ่านอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ มันไม่เคยมีแม้แต่วิเดียวที่รู้สึกว่าไม่อยากอยู่ที่นี่ อยากไปอยู่ที่อื่น ที่นี่ไม่ใช่ ผมเคยมีภาพในฝันของผมตอนเด็กว่าแบบ ผมจะขึ้นมาบนเวทีแล้วก็เป็นคว้าแชมป์โลกอีกเส้นหนึ่งแล้วก็ถือธงชาติไทย แล้วก็บอกคนทั้งโลกด้วยความภูมิใจว่า ผมคือคนไทยเป็น